ดีเพ
มันปุ๊บแล้วปุ๊บเลย
โอ้เลย
ปุ๊บเลย
โดนนักมวยแหละ เอาไปดูภาพเอา
เดี๋ยวดูภาพก่อนเดี๋ยวเขาฟ้องในภาพ
เพราะฉะนั้นครับทั้งคู่
สนุกมากสนุกมาก
เสมอกันต้องถูกลงโทษอย่างที่ได้บอกไว้น้ำหนึ่งขันเล็กๆสาดโครม
เอาให้สบาย
แล้วก็แป้ง
เย็นทุกอย่างร้อนเลย
ปาก แป้งจะได้เย็นๆสบาย แป้งหอมแป้งหอม
แล้วหน้าตาอย่างนี้ปากแป้งก็รอสิ
รอแล้วไปเดินเที่ยวงานต่อได้เลยพร้อมโดนบทลงโทษยังฮะ
เอาคนนี้ก่อนเลย
ได้เลย
มา คนแรก
น้ำขันเล็กๆ
อะไรเล็กฮะ หายใจไป
ทำไมอ่ะ อันนี้แหละขันนี้แหละ
เอาจริงเหรอ
จริง
เอาจัดการไป
ระวังสายไฟระวังนะฮะ เอางี้ดีกว่าสงสาร สำหรับเขาผมลดดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นแขกรับเชิญของเรา รดน้ำดำหัวไง
เอาน้ำก่อนนะเดี๋ยวแป้งตาม
หนึ่ง
สอง
อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะหนึ่งสองสาม
เย้ สงกรานต์
เบาๆ
เบาๆครับผมแป้งมา
ขันเล็กๆขันเล็กๆแค่นี้เอง แค่นี้ฮะ
นิดเดียวอ่ะ
หลับตาไว้
หลับตา
แล้วนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้หลับตา
หนึ่ง สอง สามลืมตา เฮ้ย ไม่โดนหน้าเลยเอาตบมือหน่อย
สุดยอด เขาไม่โดนหน้าหรอกครับเชิญครับพี่ โดนด้วยครับผมโดนทั้งคู่ครับ
ถ้าอยากให้มันติดโดนแป้งตบมือหน่อยเร็ว คนรักผมทั้งประเทศ ปลื้มใจจริงๆเลย ไอ้อ้วนมาต่อยเลย แม่เชื่อใจผม
คนรักพี่สมจิตทั้งนั้น
มาเลย
บอกเอาหมดขันเลย
ใครจะลอยมานะ
ไม่มีปัญหา
ดังก๊อกเลยนะ
หนึ่ง
แพ้
สอง เดี๋ยวน้ำแห้งนะน้ำแห้งนะน้ำแห้งหลับตาหลับตา หลับตา เช็คบิล อะไรอ่ะเอ้า ข้างหลังโดนแล้วล่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เช็คบิลเรียบร้อย เท่ากับว่าวันนี้บทลงโทษของเรานักกีฬาของเราโดนทั้งคู่ครับกรรมการรอดไป
สุดท้ายนะฮะขอบคุณน้องๆด้วยแล้วก็
ขอบคุณมากๆ
กรรมการการจัดงานในครั้งนี้ครับรู้สึกว่าเป็นงานประเพณีที่ดีมากเลยนะฮะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ศิลปะของมวยตับจาก แล้วก็ประเพณีดีอย่างนี้ไม่สูญหายจากเมืองไทยครับ
ถูกต้องฮะเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่สมจิตไป พักอะไรก่อนนะไปอ่ะ ก็เราตกลงกันแล้วไง